เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัล ผลิตจากวัสดุคัดสรรพิเศษ แข็งแรงทนทาน ได้มาตรฐานความปลอดภัย ระดับ food grade ภายใต้โรงงานผลิตที่ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีระดับโลก ได้มาตรฐานรับรองจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย คุณภาพการกรองที่ทรงประสิทธิภาพ และรับประกันอายุสารกรองยาวนานถึง สอง ปี หรือ สองหมื่นห้าพัน ลิตร ประหยัด คุ้มค่า คุ้มราคา ขั้นตอนการทำงานของเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัล หนึ่ง Super พี พี Pre-Filter ช่วยกรองสารแขวนลอย สาหร่าย สนิม ตะกอน ฝุ่น และสารปนเปื้อนต่างๆ สามารถล้างทำความสะอาดได้โดยง่าย สอง เค ดี เอฟ ห้าสิบห้า หรือ Kinetic Degradation Flution สารกรองคุณภาพสูง มาตรฐานการรับรองจาก เอ็น เอส เอฟ สหรัฐอเมริกา ช่วยกรองสารเคมี คลอรีน โลหะหนัก ลดการเกิดตะกรันน้ำและแบคทีเรีย สาม Granular Activated Carbon สารกรองคาร์บอนประสิทธิภาพสูงจากต่างประเทศ ช่วยกรองกลิ่น สี รส สารอินทรีย์ และสารตกค้างต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับน้ำ สี่ Silver Impregnated Activated Carbon สารกรองคาร์บอนเคลือบเงินคุณภาพสูงจากต่างประเทศ ช่วยป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในน้ำ ห้า Activated Carbon Block สารกรองคาร์บอนอัดแท่งระดับพรีเมียม ความสามารถในการดูดซับสูง กำจัดสารปนเปื้อนอย่างมีประสิทธิภาพ หก อาร์ โอ Membrane เจ็ดสิบห้า จี พี ดี ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน ช่วยกรองสารละลาย สารปนเปื้อน เช่น ไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อโรคต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอยู่ในมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ห้าสิบแปด เจ็ด Silver Impregnated Mineral Stone เพิ่มแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พร้อมป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรีย แปด Alkaline Mineral Stone ปรับสมดุลน้ำให้มีความเป็นด่างที่เหมาะต่อสุขภาพ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เก้า Nano Silver Antibacterial Ball เซรามิกบอลรูปแบบใหม่ ผสานสารซิลเวอร์นาโน ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อโรคและแบคทีเรีย เสริมคุณสมบัติให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น สิบ Ceramic Ball เพิ่มพลังฟาอินฟราเรด กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้ดียิ่งขึ้น สิบเอ็ด Post Activated Carbon Block กำจัดรสกลิ่นสีที่ไม่พึงประสงค์ ทำให้น้ำมีรสชาติดียิ่งขึ้น สิบสอง High Magnetic System น้ำพลังแม่เหล็ก ช่วยปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก ที่มีส่วนนำพาสารอาหารและออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย รวมทั้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม